ก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม Shucker gamer นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมา cast เกม Terraria นะครับ ซึ่งเป้าหมายวันนี้คือจะไป unlock dungeon นะครับ dungeon เนี่ยครับ เนี่ยครับ ยังไม่ทัน unlock นะครับ ลงไปไม่ได้นะครับ ลงไปก็ตายสิครับ รอผมไปถึงก่อนนะครับ แล้วผมจะบอก หมายถึงว่าจะ skip อีกทีอะครับ โอเคครับ ผมก็มาถึงแล้วนะครับ แล้วเราก็ต้องรอกลางคืนสินะ โอเคครับ ตอนกลางคืนแล้วครับ แล้วก็ มาจะง่ายนิดนึงหรือเปล่า ง่ายหรือเปล่า ง่าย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 หรือเปล่า ง่ายง่ายหรือเปล่า อันนี้ เอ้ยทำไมมัน attack เราแค่หนึ่งเอง เรา defense เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ฆ่ามัน เฮ้ย skeleton แม็กของ rare ด้วย มีอะไรหล่นลงมาอีกวะ ไอ้นี่มันอะไร ตอนนี้เราก็เข้า dungeon ได้แล้วครับ โอเคครับ เราเข้า dungeon เลยครับ กินใช้ potion สักหน่อย ลองไป กันเลยดีกว่า เย่ อันนี้เจ๋งดี มี silver bullet ด้วย ไม่มี water ball นั้นเนี่ย มีป่ะ ไม่ เฮ้ย ไม่มีมั้ย วันแวน ก็ดีเหมือนกันนะ โอ้ยเรามาตรงนี้แล้ว เฮ้ย The boring นี่ไงกุญแจทอง Bookcase ดีกว่า เหมือนเราขึ้นมาที่เดิมเลยนะ เอาควาย scepter เอาทองไป เทเทอร์วอลไม่ต้องการ silver มาทูวิไนท์ โอ้ยของแย่ๆ มีกุญแจทองทั้ง4อัน หาอันที่มันดีๆหน่อย เดี๋ยวนะนี่เราวนกลับมาที่เดิมไม่ใช่เหรอเนี่ย ไอ้นี่มันเราวนกลับมาที่เดิมเนี่ย มาแท็บเหรอ โปรสติ๊ก ขุดไปข้างล่าง มันเจียนนิดเดียวเอง นี่ไงนี่ไงมี secret อยู่ตรงนี้ อันนี้มันมาจากตรงไหน ไอ้มี bookcase อีกแล้ว ได้กุญแจทองเยอะมากแต่ไม่เห็นมีหีบให้เปิดสักหีบ โอเค นี่ไง มีไปแล้วเนี่ยอันเนี้ย ทอง เอามาแทน Unholy Arrow มัน useful กว่า เจอทองด้วย โอเคครับ เราได้ถึงตรงนี้แล้วครับ เฮ้ย อันนี้ไม่มีหัวกะโหลก อย่างนั้นมันเหมือนย้อนกลับมาที่เดิมเลย โอเค เนี่ย ใช่แล้ว ใช่เลยเนี่ย เราย้อนกลับมาที่เดิมอ่ะ เฮ้ย jungle Corrupted ด้วย โอ้เจ๋ง โอ้ spacious ตอนนี้ อายชุดคูรูก็ตื่นขึ้นมาได้แล้วสักที powerful handgun อะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ